ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ <laughs> พอบอกว่าให้เด็กๆมาหาทอดไก่กันนะคะ เรามาระวังด้วย เดี๋ยวให้พี่เบียร์เป็นเทรนเนอร์ อ่า เด็กก็กำลังจะมาทอดไก่
กินไปได้
อ่ะคีบลงเลยลูก เราลงเบาๆนะ ลงต่ำๆมาลงต่ำๆอ่า อ่าเร็วๆรีบๆมาลง
ที่ได้ร้อยร้อย
บ่ต้องทอดเยอะก็ได้เพื่อนเอาเท่าละน้อย อ่ะเปลี่ยนกันคีบทีนี้นะเอิญเอิญมาคีบ
เอินเอิน
เอาลงมาต่ำๆลูกเออ เอาจะครึ่งนึงก็ได้เพื่อนพอแล้ว
โอเคนะ
อ่าพอแล้วอ่าเราก็รอดูนะคะ ตอนนี้ ให้เราเฝ้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเอาหม้อนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวให้สองคนนี้ไปทอดนะลูกนะ มาดู เราก็จะ ปรุนให้มันออกจากกัน
อันนี้มันมัน ที่มันดำนี่มันดำจากเครื่องปรุงนะครับผม ไม่ได้กินได้หลายวันนะ
มันเป็นในน้ำหมักของเรา
ใช่มันเป็นที่น้ำ
อ่ะเด็กๆก็ดูนะคะ ก็เฝ้าสักดู
นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ของใครเนี่ย
อ่า เตรียมตัว สองสาวเตรียมตัว เอาหม้อมาไฟฝั่งนี้ก็ได้เพื่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ระวัง เราต้องเอาแบบจับให้มันออกจากกันไม่ให้มันติด
นะสองคน
มาไป
อ้าว อ่า
อ่ะค่อยๆเอาลงต่ำๆนะลูกมันจะกระเด็นนะลูก อ่า แบบนั้นแหละ ปล่อยเลย
เออ เออ
เอาให้มันไกลๆกัน อย่ากองลงที่เดียวมันจะได้ไม่ติด อ่า
เอาเปลี่ยนโซนทีเนี้ยอ่าลองดู
ไปห่อขนมเด็กน้อยก่อน อาหารมันหลาย
มันสุกหันซามื้อนี้
โอเค
โอเค รอทีนี้นะเดี๋ยวใกล้อ่ะขยับออกมาก็ได้ลูก เดี๋ยวเวลาจะตักเราค่อยพากันไปตัก
ค่ะไม่อยากเรียนจะไปทอดไก่
เอาวางไว้นี่ เอาวางไว้นี่
เรียนรู้เอา
อ่า
ครูจะสิไปอุดหนุน
ตอนนี้ก็รอนะคะ เราต้องระวังนะคะทำกับน้ำมันนะลูกนะ เออเออส่งคือล่ะ มีเงินไปทอดไก่ขายแท้ เอาอย่าเขินอย่าเขินต้องระวังด้วย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เป็นเลย
ตอนนี้เราก็เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยแบบ
เราเรียนเรียนนะมันมันมันปริมาณเยอะจะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ
ให้ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอันตรายนะ เบาๆ คนเบาๆลูก ได้ไหม มันติดกันไหมเพื่อน มันร้อน มันร้อนอยู่นี่นะ
มันมีอย่างว่าเยอะนี่
ฮะ
มันมีอย่างไม่รู้ว่าเป็น
อะไรนะ
เด็กหน่อยมาทอดเนาะ
เป็นยัง
ไม่ต้องเรียนหรอก
บอกแล้วมีสูตรใหม่มาอีกอยู่
ชุดใหม่ไม่เย็น กินแล้ว
<laughs>
ไม่ได้แกทอดไก่เหมือนกันนะ
เออ เปลี่ยนกันก็ได้ เดี๋ยวชุดใหม่มาก็จะถ่ายรูปอ่ะนะ ชุดนี้อันนี้ก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่
รอสักครู่นะคะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หมดแล้ว
นี่ไง นะครับ
นี่เลย ไก่ทอดฝีมือตัวเอง
เดี๋ยวเราฝั่งทางนี้
น่ากินนะคะ น่ากิน เพื่อนทอดหม้อเดียวกับเพื่อนทอดอีกหม้อนึ่งไว้ อีกหม้อนึ่งให้เด็กน้อยทอดก็ได้ มันจังบ่นั้น มันจังเมดไว
มาฝั่งนี้มาตักเลย
ไปสองสาวไป เอา เอาอันนี้ลูก นะ
ตักเลย
ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะ เออ สั่นลงด้วย เออ อ่า เยี่ยม กรุ๊ปไหนเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนได้ค่ะ ค่ะ มาเรียนรู้วิธีการทอดไก่กันนะคะวันนี้
ที่